สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมานั่งดู ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้างๆริมน้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเนาะ นี่ก็จะเป็นด้านล่างนะครับ เดินลงมาด้านล่าง นี่เป็นสะพานนวรัตน์นะครับ กลางคืนก็จะสวยงามหน่อยเนาะ รถก็เจ้านี้รถยังไม่ติดนะครับ แล้วก็นี่เป็นแม่น้ำปิง นี่ ก็จะมีคนตกปลาด้วยนะครับ เนาะเราไปดูกันว่าเขาตกปลาได้ไหมเนาะ อืมแม่น้ำตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบสี่ธันวาหกสี่เนาะ ไหนมีอะไรบ้าง อืม <coughs> แน่ อืมเขาให้ตกปลาเนาะ ได้ก็ข้าว ยังเลยกะ ก็เตอได้ปลาอย่างโห ปลาดุกกะ อ๋อ อืมเขาตกปลาเนาะ เขาบอกว่าเขาได้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่ <coughs> เนี่ยก็เป็นทางก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับก็มาเดินเที่ยวมาชมดูได้ <coughs> ไกลๆนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะครับ อืม เนี่ยท่าเรือเนาะ ดูก่อน นะครับ ไม่เห็น วันนี้ได้ยังข้าม
ยังเลยครับผมก็ตัวได้เลย
ก็เตอได้ป่าอยู่โห
เอ่อปลาหวี
ฮะ
ปลาหวีรู้จักหรอ
ไปก่อน
ปลากระมังอะครับ
เออบอกหูจักเฮ้ย
เออมันคล้ายๆปลาตะเพียนนั่นนะ
อ๋อไข่ปลาตะเพียน
ปลาดุก
อืม เนี่ย
มันเป็นปลาคล้ายๆปลาดุกครับ
อ๋อปลาดุก อันนี้เรือของแม่ปิง River Cruise นะครับ เนาะ นะครับนี่สวยๆเลย ถ้าไงก็มาเดินเที่ยวเดินมาอะไรกันได้นะครับ ตรงสะพานนวรัตน์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลียบน้ำปิงแต่กลางคืนก็จะสวยกว่านี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ปอนแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ